สวัสดีค่ะ มาเริ่มต้นเป็นวิดีโอบทที่ 2 เป็น part ที่ 2 กันนะคะ เริ่มต้นที่ป้ายทางแคบค่ะ หรือที่เรียกว่า Strettoia Simmetri ค่ะ ถ้าเราจะเห็นจากในนี่นะคะ ในป้ายนี้เราจะเห็นว่าจากทางปกติเนี่ยมันแคบลงทั้งสองด้าน อันนี้ก็คือจะเป็นการที่ถนนเนี่ยแคบลงทั้งสองด้านนะคะ ที่เขาเรียกว่า restringimento เราก็จำศัพท์คำนี้ไว้ค่ะว่าถนนเนี่ยจะมีความแคบลงทั้งสองด้านของถนนนี่นะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ Strettoia ก็คือตามชื่อป้ายเลยว่าทางแคบนะคะ ซึ่งก็จะมีความยากสำหรับรถที่เราจะวิ่งสวนกันมาค่ะ ซึ่งถ้าเราเจอป้ายนี้ก็จะต้องปรับความเร็วนะคะ โดยเมื่อเราเจอป้ายอันตรายที่บอกว่าเป็นทางแคบลักษณะนี้นะคะ ก็อาจจะเจอป้ายทั้งสองแบบนี้ตามมาด้วย นั่นก็คืออันนี้เป็นป้ายว่าเรามีความสำคัญนะคะ เป็น Precedenza ค่ะ ก็คือตรงไปเนี่ยเราจะต้องไปก่อน แล้วถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งเมื่อเจอป้ายนี้นะคะ ด้านหนึ่งของถนน ก็จะเจออีกป้ายหนึ่งก็คือลักษณะนี้เป็นวงกลมนะคะ ถ้าเราเจอป้ายนี้ก็คือเราจะต้องให้ความสำคัญกับรถที่สวนมาค่ะ หรือที่เรียกว่า dare precedenza ค่ะ เพราะฉะนั้นจะส่วนใหญ่ก็จะถ้าเราเจอหนึ่งป้ายอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นป้ายนี้นะคะ ลักษณะก็ตามถนนเลยค่ะ เพื่อความที่เราเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ ป้ายของตัวสามเหลี่ยมแล้วก็เป็น Strettoia ก็คือทางแคบเนี่ยสามารถที่จะเจอเป็นป้ายสีเหลืองได้ นั่นก็คือถนนเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ นี่นะคะ Cantiere stradale ค่ะ ก็คือมีการก่อสร้าง มีการทำทางอยู่นั่นเอง ต่อมานะคะก็เป็นทางแคบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็น Strettoia a sinistra นะคะ เราจะเห็นว่าทางแคบเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายก็คือเป็น a sinistra ค่ะ นี่นะคะเราจะเห็นว่าป้าย ถ้าเกิดเราเจอป้ายนี้เราก็จำไว้เลยว่ามันก็คือจะมีคำศัพท์ Strettoia มี Restringimento ก็คือจะเป็นสองคำศัพท์นี้เป็นหลักที่เราจะเจอนะคะ ก็เป็นป้ายอันตรายทางด้านซ้ายมือค่ะ เราก็จะต้องทำอะไรคะ ปรับความเร็ว แล้วก็ถ้าจะเป็นไปได้ก็คือจะต้องหยุดนะคะ ต่อมาก็เช่นกันค่ะ เป็น Strettoia ทางด้านขวามือก็คือเป็น a destra นะคะ ตามนี้เลย ก็ลักษณะคำอธิบายก็จะคล้ายกับทางด้านซ้ายนะคะ เช่นกันนั่นก็คือเป็นทางแคบทางด้านขวาของถนน อันนี้นะคะก็จะบอกว่าเป็นทางแคบซึ่งเกิดจากมีสิ่งกีดขวางอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ลักษณะนี้ แล้วก็ทางแคบเนี่ยก็เป็นทางแคบอันตรายทางด้านขวามือคำประโยคก็จะวนไปนะคะ ถ้าเราเข้าใจ ในคำศัพท์จำได้ว่าความหมายแต่ละอันคืออะไร ก็จะทำให้เราเนี่ยตอบข้อนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังอาจจะเจอว่าถนนเนี้ยเป็นถนนที่มีรถสวนทางกันด้วยเช่นกันค่ะ Doppio senso ต่อมานะคะเป็นป้ายอันตราย ป้าย Ponte mobile ค่ะ นั่นก็คือเป็นป้ายที่เราเจอว่าจะมีสะพานยกค่ะ โดยป้ายนี้นะคะก็คือ Ponte mobile เนี่ยสามารถมีป้ายที่บอกระยะเวลานะป้ายเนี้ยจะมีการยกถนนเนี่ยเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ก็จะมีป้ายร่วมอาจจะมีป้ายร่วมด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ในแต่ละระยะนะคะก่อนที่จะถึงกับสะพานยกเนี่ยจะเจอ Tre barre rosse นะคะ นั่นก็คือเป็นป้ายที่เราเจอตอนที่จะถึงทางรถไฟค่ะ ตอนที่มันมีระยะ 150 100 แล้วก็ 50 เมตรนะคะ ก่อนถึงจุดอันตรายค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะเจอในส่วนของไฟแดงนี่นะคะ เป็นไฟแดงที่กระพริบ ถ้าเกิดเราเจอว่าไฟกระพริบเมื่อไหร่เนี่ย เราจะต้องหยุดรถทันทีนะคะ แสดงว่าถนนเนี่ยสะพานตัวนี้กำลังจะทำการยกขึ้นค่ะ ในส่วนของป้ายต่อไปนั่นก็คือ Attenzione ai bambini นะคะ โดยเราจะพบนะคะ ส่วนใหญ่จะพบเมื่อเราอยู่ใกล้ๆโรงเรียนค่ะ ก็คือใกล้ๆโรงเรียนนะคะ จะเป็น Una scuola frequentata da bambini vicinanze นะคะ นั่นก็คือจะพบบ่อยในถนนที่อยู่ใกล้โรงเรียน ซึ่งจะมีเด็กนะคะอยู่ใกล้ๆค่ะ จากนี้นะคะก็คืออาจจะอยู่ใกล้ๆกับสนามเด็กเล่นนะคะ หรือว่าสวนสาธารณะที่มีเด็กเนี่ยอยู่บ่อยๆนะคะ คือพบเจอเด็กเนี่ยอยู่บ่อยๆ ก็จะมีป้ายนี้ค่ะ เพื่อให้รถเนี่ยเขาระวังมากขึ้นนะคะก็คือจะมีคำว่า luoghi frequentati da fanciulli นี่ก็คือ fanciulli นี่ก็คือหมายถึงเด็กๆนะคะ ก็คือจะต้องจำไว้ว่าเป็นสถานที่ที่เราเจอเด็กเนี่ยจำนวนมากที่จะอยู่บริเวณนั้นค่ะ เขาก็ขอให้เราทำการปรับความเร็วนะคะ แล้วก็จะต้องระวัง imprudenti ก็คือจะต้องระมัดระวังในส่วนของถ้าเราเจอเด็กค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจำเป็นที่จะต้องปรับความเร็วแล้วก็ระวังเด็ก ถึงแม้ว่าเราจะพบว่าเด็กเนี่ยอยู่บน marciapiede หรือว่าทางเดินทางเท้าข้างๆถนนนะคะ เราก็ยังต้องระวังค่ะ เพราะว่าบางทีเราไม่ทราบว่าเด็กเนี่ยเขาจะเล่นกันแล้วก็ลงมาบนถนนหรือเปล่า ก็ต้องระวังให้มากๆค่ะ จากนั้นก็คือห้ามทำการแซงนะคะรถที่จอดเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยข้ามถนนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นป้าย Animali Domestici Vaganti นะคะ นั่นก็คือเป็นป้ายให้เราป้ายอันตรายนะคะ ให้เราระวังสัตว์เลี้ยงค่ะคำว่า Animali Domestici นั่นก็คือสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ Vaganti ก็คือเหมือนพเนจร คือสัตว์ที่อาจจะหลงเข้ามาบนถนนค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ป้ายนี้ก็คือเป็นป้ายว่าอาจจะเจอสัตว์เลี้ยงของคนเนี่ยเดินข้ามถนนได้ค่ะ จากนั้นเราก็สิ่งที่ต้องทำก็คือจะต้องขับช้าๆนะคะ แล้วก็จะต้องหยุดค่ะ เมื่อเราเจอสัตว์เขาแสดงความกลัวนะคะ ความกลัวนั่นก็คือ spavento แล้วก็ ถ้าเราเจอสัตว์ที่หยุดอยู่เฉยๆไม่มีการเคลื่อนย้ายนะคะ เราก็ต้องหยุดเพื่อให้เขาขยับออกไปค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะเจอคนเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยเช่นกันค่ะ นี่นะคะจากคำนี้เลย เป็นอาจจะเจอว่า Animali Domestici Vaganti ก็คือเป็นคนเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ จะต้องระวังนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นป้าย Animali Selvatici Vaganti อันนี้ก็คือจะเป็นสัตว์ป่านั่นเอง ความแตกต่างของสองป้ายนะคะ ส่วนของ Domestici ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงทั่วไปที่ว่ามีคนเลี้ยงนะคะ แต่ถ้าตรงนี้ก็คือจะเป็นสัตว์ป่า Selvatici ก็คือจำมาไว้นะคะ ก็คืออาจจะเจอว่าเวลาขับไปเนี่ยในถนนที่ตัดผ่านป่าก็อาจจะเจอสัตว์ป่าที่เขาจะข้ามถนนได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องขับรถอย่างช้าๆแล้วก็ระวังทำการหยุดนะคะ Arrestarsi ถ้าเราเจอสัตว์เนี่ยเขามีความกลัว แล้วก็กำลังจะข้ามถนนค่ะ จากนั้นนะคะก็คือต้องขับช้าๆเพื่อป้องกันอันตรายกับสัตว์ป่าด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปนะคะของป้ายทั้งสองป้ายนี้ความแตกต่างของสัตว์ทั้งสองประเภทค่ะ ต่อมานะคะเป็นป้ายนี้ เราจะเห็นว่าในป้ายสามเหลี่ยมวงกลม แล้วก็ป้ายสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีลูกศรสวนกันแบบนี้ตลอด ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นป้ายอันตรายนะคะ ก็เป็นป้ายเตือนว่าจาก ถนนที่เป็น senso unico ก็คือเป็นถนนที่เดินรถทางเดียวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นถนนที่เดินรถสองทางค่ะ ก็คือมีรถสวนมาทางมานั่นเอง Diventa a doppio senso ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอป้ายเนี้ยอีก 150 เมตร เราจะเจอว่าถนนเนี่ยมีรถสวนมา เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะ ถ้าใครเจอป้ายนี้ นี่นะคะก็จะบอกว่าจะเจอ รถที่สวนมาอีกทางหนึ่ง เป็นการสิ้นสุด Termina senso unico ก็คือเป็นการสิ้นสุดถนนเดินทางเดียว เราก็จะต้องใช้ถนนด้วยความระวังนะคะ แล้วถ้าเจอป้ายสีเหลืองเนี่ยก็คือหมายถึงว่าถนนเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ ถ้าเราจะทำการแซงจะต้องใช้ความระมัดระวังค่ะ ต่อมาอันนี้ก็เป็น Preavviso di circolazione rotatoria นั่นก็คือเป็นป้ายว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอวงเวียนนะคะ เป็นป้ายเตือนก่อนที่เจอวงเวียนนั่นเอง โดยป้ายนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเจอบนถนนนอกเมืองนะคะ ซึ่งมีถนนเนี่ยหลายสายเข้ามาบรรจบกันโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟแดงนะคะ ส่วนใหญ่ที่อิตาลีเขาก็จะใช้เป็นวงเวียนแทนเพื่อทำให้การจราจรเนี่ยไหลเวียนได้ smooth ขึ้นนะคะ จะไม่ได้ใช้ป้ายเป็นไฟแดงเพื่อเป็นรถติด อันนี้ก็คือจะเป็นป้ายวงเวียน ซึ่งเราจะพบบ่อยมากค่ะในประเทศอิตาลี เขาก็จะบอกเลยค่ะว่าป้ายวงเวียนต่อไปเนี่ยนะคะ จะเจอว่ามีถนนมากกว่า 2 ถนนเนี่ยมาบรรจบกัน แล้วก็เป็นเราจะต้องวิ่งรถผ่านโดยการวิ่งเป็นวงเวียนค่ะ จากนั้นก็คือจะต้องวิ่งไปตาม Freccia Freccia ก็คือลูกศรที่เขากำหนดไว้นะคะ นอกจากนี้ที่เราจะเจอในถนนนอกเมืองแล้วเนี่ย ก็อาจจะเจอในถนนในเมืองได้ด้วยเช่นกันค่ะ นั่นก็คือ Centri Abitati ค่ะ นี่นะคะเราจะเห็นเลย อันนี้เป็นวงเวียนปกตินะคะ เราจะเจอป้ายเตือนมาก่อน แล้วก็จะเจออันนี้เป็นป้ายวงเวียนเนาะ เราต้องขับไปตามที่ลูกศรกำหนดก็คือจะวนขวาออกไปนะคะ ตามลักษณะนี้ ต่อมานะคะก็เป็นป้ายเตือนว่าต่อไปเราจะเจอไฟแดงนะคะ ซึ่งไฟแดงเนี่ยก็จะมีทั้งแบบแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะ ถ้าเป็นลักษณะสามเหลี่ยมแล้วก็แนวตั้งแบบนี้ก็คือ เขาก็จะเตือนว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะเจอสี่แยกไฟแดงแนวตั้งนะคะ หรือว่าถ้าแบบนี้ก็จะเป็นไฟแดงแนวนอน ซึ่งความสำคัญก็จะไม่ได้ต่างกันค่ะ โดยป้ายนี้ก็คือเป็น Preavviso นั่นก็คือเป็นป้ายเตือนว่าเราจะเจอ Semaforo verticale verticale ก็คือแนวตั้งนะคะ กับ orizzontale ก็คือแนวนอนนั่นเอง โดยในกรณีที่เราเจอป้ายนี้นะคะ บางทีอาจจะเจอว่าตรงที่เป็นสีเหลืองเนี่ยค่ะเราจะมีเป็นไฟกระพริบนะคะ แทนอยู่แทนป้ายในนี้ได้ แล้วก็จะต้องใช้ความปรับความเร็วนะคะ ให้ช้าลงเพื่อพร้อมที่จะหยุด แล้วก็ถ้าเราเจอเป็นป้ายสีเหลืองนะคะ เป็นพื้นหลังเนี่ยสีเหลือง ก็จะ บอกว่าเราจะเจอถนนที่ก่อสร้างอยู่ค่ะ นี่นะคะจะต้องจำว่า obbligatorio ก็นั่นก็คือเป็นป้ายบังคับค่ะ จะเป็นถ้าเกิดเราเจอป้ายไฟแดงเนี่ยในถนนนอกเมืองนะคะ Strada Extraurbana เนี่ยจะต้องมีป้ายเตือนทุกครั้ง ต่อมานะคะเป็นป้าย Banchina Pericolosa ค่ะ ก็คืออย่างที่รูปเลยนะคะ เป็นไหล่ทางเนี่ยอันตรายค่ะ Banchina ก็คือไหล่ทางนะคะ ถ้าเกิดในข้อนี้นะคะ ก็จำไว้ถ้าเกิดมีคำว่า cedevole ก็คือถนนตรงไหล่ทางเนี่ยขรุขระนะคะ ก็คือถูกต้อง แล้วก็ banchina non praticabile คือไหล่ทางเนี่ยไม่พร้อมที่จะใช้งาน ซึ่งเป็นไปได้ที่จะเกิดอันตรายในการ ตกหรือคือรถตกลงไปได้นะคะ ในหลุมด้านข้างของถนนค่ะ โดยเขาก็จะบอกว่า consigliabile นะคะ เป็นการแนะนำว่าไม่ขับเข้าไปใกล้ด้านขวามือมากนักนะคะ ก็เป็นป้ายนี้ค่ะ Strada sdrucciolevole นะคะ อันนี้ก็คือการที่เป็นป้ายเตือนว่า เป็นป้ายอันตรายที่อาจเกิดทำให้ถนนลื่นได้ค่ะ สามารถทำให้เกิดอันตรายนะคะ ใน condition ที่สภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก็อาจจะมีป้ายร่วมได้ว่า ถ้ามีน้ำแข็ง ถ้ามีหิมะ ถ้ามีฝนตกหนักอันเนี้ยก็สามารถที่จะทำให้เกิดอันตรายกับถนนเส้นนี้ได้ค่ะ ก็คือทำให้เกิดการลื่นนั่นเอง สามารถที่จะลดแรงยึดติดนะคะ ระหว่างตัวยาง ซึ่งเราก็จะต้องปรับความเร็วค่ะ แล้วก็จะต้องหลีกเลี่ยงที่จะทำการเบรกกระทันหันนะคะ จะต้องหลีกเลี่ยงที่เป็นการเบรกในเคสที่มีฝนตก ในเคสที่มีน้ำแข็ง เราจะต้องเว้นระยะปลอดภัยนะคะ Distanza di sicurezza ให้เพิ่มมากขึ้นในเคสที่ถ้ามีน้ำแข็งค่ะ เพราะว่าถ้าเราขับเข้าไปใกล้เขามากนัก ก็จะทำให้เวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ถนนลื่นก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ นี่นะคะลักษณะของ ghiaccio ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นฝนตกค่ะ ต่อมานะคะเป็นป้าย Presenza Pietrisco คำว่า Pietrisco นะคะ นั่นก็คือเศษหินต่างๆนั่นเอง ถ้าเราเจอป้ายนี้แสดงว่าอาจจะมีเศษหินทำให้ แรงยึดติด เนี่ยมันลดลงนะคะ แรงยึดติดระหว่างล้อรถกับตัวถนนค่ะ ก็ให้ระวังคนเดินค่ะ เพราะบางทีเศษหินเนี่ยอาจจะกระเด็นไปโดนคนเดินได้ ทั้งในและก็นอก ถนนเลยนะคะ โดยข้อนี้นะคะก็จะบอกว่าอาจจะมีเศษหินเนี่ยกระเด็นไป โดนคนที่สัญจร รถที่สัญจร ในถนนนี้ได้ค่ะ เราจะต้องปรับความเร็วเมื่อมีรถสวนมานะคะ แล้วก็จะต้อง maintain ระยะก็คือรักษาระยะระหว่างรถด้านหน้ากับรถของเราค่ะ เมื่อเราค้นพบเมื่อเราเจอป้ายนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นอันตรายทำให้รถเนี่ย ลื่นนะคะ หรือว่าไถลไปได้ เพราะว่าถ้าเราเจอเศษหินทำให้การยึดติดของตัวรถกับตัวถนนเนี่ยน้อยลงค่ะ แล้วก็ถ้าเจอเป็นป้ายพื้นหลังสีเหลืองนะคะ ก็คือถนนเนี่ยอาจจะกำลังทำอยู่ก็ให้ระวังค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นป้าย Caduta Massi da sinistra เราจะเห็นจากรูปนะคะว่ามีก้อนหินเนี่ยหล่นออกมาทางฝั่งซ้ายมือค่ะ ก็คือเป็นป้ายอันตรายที่อาจจะมีการตกหล่นของตัวหินลงมาได้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเศษหินเนี่ยอยู่บนถนนนะคะ ใช้คำว่า pietre เพราะฉะนั้นถ้ามีสองคำนี้นะคะ ก็แสดงว่า จะ เป็นข้อที่ถูก เพราะบางทีเขาอาจจะหลอกเป็นเหมือนก่อนหน้านี้ก็คือใช้คำว่า piastricco ซึ่งไม่ใช่นะคะ ก็จะใช้เป็น massi ก็คือเป็นก้อนหินกับเศษหิน pietre อยู่บนถนนค่ะ แล้วก็อาจจะเจออันตรายว่าอาจจะมีหินเศษหินเนี่ยหล่นออกมาทางด้านซ้ายของถนนนะคะ เราจะต้องปรับความเร็ว แล้วเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้หินนะตกลงมา ทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ แล้วก็แนะนำนะคะว่าห้ามจอดเป็นระยะเวลานานค่ะ ต่อมาก็คือเป็นป้ายเหมือนกันนะคะ เป็นป้าย Caduta massi da destra ก็คือเป็นป้ายที่มีหินเนี่ยตกลงมาทางขวามือค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นป้าย Banchina Portuale นั่นก็คือเป็นเรียกง่ายๆก็คือเป็นป้ายที่ระวังรถตกน้ำนะคะ ซึ่งก็จะมีคำว่า lo sbocco sbocco นี่ก็คือเป็นทางออกหรือว่าจุดสิ้นสุดของถนน ซึ่งก็จะเจอตรงข้างทางนะคะของท่าเรือค่ะ อันนี้ก็คือเป็น Banchina Portuale แล้วก็ยังสามารถที่จะเจอที่ทางเข้าออกบนแนวปูนกั้นน้ำนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังเจอทางเข้าออกของขอบของแม่น้ำค่ะ แล้วก็ขอบของคลอง เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังในเวลากลางคืน เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้รถตกน้ำนะคะ ซึ่งก็จะต้องใช้ความระวังเป็นพิเศษในกรณีที่เราถอยหลังรถ ก็จะระวังป้ายนี้ไว้นะคะ ต่อมาก็จะเป็น Pericolo di Incendio โดยป้ายนี้ก็คือเป็นอันตรายที่อาจเกิดไฟไหม้ได้ค่ะคำว่า incendio ก็คือไฟไหม้นะคะ เพราะฉะนั้นในโซนนี้ก็คืออาจจะเกิดไฟไหม้ได้ง่ายๆ แล้วก็อาจจะอยู่ใกล้ในจุดที่มีจุดเสี่ยงทำให้เกิดไฟไหม้ได้ค่ะ ใกล้ป่าไม้นะคะที่อาจจะทำให้ง่ายต่อการเกิดไฟไหม้ แล้วก็อาจจะอยู่ด้านข้างของถนนที่มีความเสี่ยงสูงในการเกิดไฟไหม้ค่ะ นอกจากนี้อาจจะมีป้ายร่วมนะคะในการบอกว่าป้ายอันตรายเนี่ยมีความยาวของถนนเท่าไหร่ แล้วก็ห้ามโดยเด็ดขาดนะคะในการทิ้งเศษบุหรี่ออกนอกหน้าต่างค่ะ เพราะว่าก็จะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นป้าย Forte Vento Laterale นั่นก็คือเป็นป้ายที่มีลมพัดด้านข้างอย่างแรงเข้ามานะคะเจอป้ายนี้นะคะก็คือจะเจอถนนที่อาจจะมีลมแรงเข้ามาด้านข้างนะคะ ซึ่งเป็นไปได้ที่เราจะเจอตอนที่เราออกจากถ้ำแกเรเรียนะคะ หรือว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ในโซนที่ เจอลมแรงนะคะ Raffiche ก็คือลมกรรโชกแรง จะต้องทำการจับพวงมาลัยนะคะคำว่า volante ก็คือพวงมาลัยให้แน่นหนานะคะ แล้วก็ ในเคสนี้ก็คืออาจจะเป็นอันตรายกับรถที่เป็นอันนี้ต้องจำนะคะ เพราะมีในข้อสอบ ว่าป้ายนี้มีเวลามีลมกรรโชกแรงอ่ะจะมีอันตรายกับรถประเภทไหนบ้าง ก็จะมีเป็นรถพ่วงนะคะ หรือว่า veicoli trainano rimorchi นะคะ นั่นก็คือเป็นรถพ่วง แล้วก็มีรถพวกมอเตอร์ไซค์รถจักรยานรถสองล้อค่ะ เพราะว่าการพยุงตัวนี้ก็จะยากขึ้น แล้วก็ Trainanti แล้วก็ furgonati นั่นก็คือรถบรรทุกที่มีรูปร่างสูงๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอันตรายมากกว่ารถพวกมีลักษณะเตี้ยลงมานะคะ แล้วก็รถที่มีการพ่วงนะคะ พวก คาราวานต่างๆ แล้วก็เมื่อมีลมแรงด้านข้างนะคะ รถเขาก็จะแนะนำให้รถเนี่ยขับช้าๆ หรือว่าอาจจะหยุดเลยก็ได้ค่ะสำหรับรถที่เป็นรถพ่วงหรือว่ารถที่อยู่ในทรงสูงนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ที่เวลาขับไปเนี่ยเราจะเซไปหากับ รถที่สวนทางมาค่ะ แล้วก็จะต้องเพิ่มพื้นที่ด้านข้างของรถนะคะ เพราะว่าบางทีลมแรงรถอาจจะเซไปแล้วก็ต้องเพิ่มพื้นที่ที่จะสวนทางกับรถอีกฝั่งนึง
ป้ายต่อมานะคะ Presenza Aeroplani นั่นก็คือ เมื่อเราขับเข้าใกล้กับพื้นที่ที่มีโอกาสที่เครื่องบินนะคะจะบินต่ำนั่นก็คืออาจจะเกิดแสงกระพริบจากเครื่องบิน อาจจะได้ยินเสียงดังมากๆ แล้วก็เมื่อเราเข้าใกล้ airport หรือว่าลานบินนะคะ
Alti Pericoli นะคะนั่นก็คือเป็นป้ายอันตรายป้ายอื่นๆที่นอกเหนือจากที่ระบุในนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายตัว asterisco หรือว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเอง ซึ่งก็สามารถที่จะมีสัญลักษณ์อื่นๆประกอบด้วย เพื่อให้รู้ว่าเราต้องระวังในเคสอะไรบ้างนะคะ อย่างกรณีนี้ก็ให้ระวังน้ำแข็งค่ะ ให้ระวังว่าจะมีรางรถไฟ ซึ่งก็อาจจะมีรถไฟผ่านมาได้นะคะ เวลาขับก็ให้ดูก่อนค่ะ แล้วก็ให้ระวังในส่วนของรถกวาด น้ำแข็งค่ะ แล้วก็ให้ระวังว่าในถ้าเราเจอป้ายนี้แสดงว่าอาจจะมี รถยนต์หรือว่าเครื่องจักรที่กำลังทำงานอยู่นะคะ นี่ก็เป็นป้ายอันตรายทั้งหมดนะคะของบทที่2 เดี๋ยวเรามาดูบทต่อไปกันค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำความเข้าใจแล้วก็ลองทำควิสดูนะคะ ที่บอกไปทั้งหมดวันนี้ก็คือจะเป็นข้อที่ถูก เพราะฉะนั้นในการทำควิสเนี่ยก็จะมีข้อที่ผิดเนี่ยมาลวงคำตอบอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามดูความแตกต่างให้ชัดเจนแล้วก็จำคำศัพท์ให้ได้นะคะ